สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามาอัปเดตบอนสีของเรานะคะ เพื่อนๆที่เราได้ทำการแยกหน่อเอาไว้เนาะ นี่ ผ่านพ้นหน้าหนาวมาได้โดยดีนะคะ เพื่อนๆก็ ทิ้งใบทิ้งอะไรกันหลายต้นเลย วันนี้เราก็มาอัปเดต ต้นลูกของเขานะคะ ขนาดต้นลูกยังทิ้งใบเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเพื่อนๆยังไม่ได้ใส่กระถางเลย แต่ก็ยังมีชีวิตรอดกลับมาได้นะคะเพื่อนๆก็แช่น้ำเอาไว้อย่างนี้เนาะมันเป็นบอนเขียว บอนใบสีเขียวออกด่างๆอะค่ะเพื่อนๆมันแล้วแต่คนชอบนะคะ ก็ ความสวยมันก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะบอนอันนี้ไม่มีชื่อนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นไก่นะคะเพื่อนๆไก่แก้วสวรรค์นะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นต้นลูกเช่นกันเนาะพี่ปุ้ยก็เอามา แยกหน่อปลูกนะคะเพื่อนๆก็มีไม่กี่ต้นเนาะเราก็ ทำการขยายหลายๆต้นเนาะแต่เลี้ยงง่ายนะเพื่อนๆเลี้ยงง่ายแล้วก็ต้นใหญ่สวยเลี้ยงนอกตู้ได้ดีเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปเลี้ยงในตู้เลยบอน ไก่แก้วสวรรค์เนี่ย ไก่สวรรค์นะคะเพื่อนๆบางคนก็เรียกไก่สวรรค์ ส่วนดินเราก็ ใบก้ามปูใบฉำฉาอย่างของพี่ปุ้ยก็จะเป็นทั้งดินนะคะ มีดินใบทุเรียน แล้วก็ ใบก้ามปูผสมนิดหน่อยเพราะพี่ปุ้ยซื้อมาเนาะเพื่อนๆเราซื้อมาแล้วก็ใช้ใบทุเรียนผสมบ้างใบทุเรียนมันย่อยดีนะทุกคน เนี่ยลองแล้ว มันยุ่ยดีค่ะมันพอๆกับใบก้ามปูนั่นแหละ ขยี้ด้วยมือเปล่าแป๊บเดียวละเอียดยิบ นี่เอามาแบ่งปันความรู้กันความสวย อันนี้ก็จะเป็น สาวนครชัยศรีสาวนครชัยศรีนี่ มาโชว์เลย นี่นะ สวยอันนี้ก็เลี้ยงจาก ไม่ใช่จากหน่อนะคะก็จากหัวเขาอะค่ะหัวเล็กๆน้อยๆเนาะพี่ปุ้ยก็เอามากลบไว้แต่รากนางเดินดีมากอันนี้สาวนครชัยศรีเนี่ยเลี้ยงง่ายเหมือนกันนะเพื่อนๆรากเดินดีเลี้ยงนอกตู้ได้ดีนี่เห็นไหมคะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยก็จะเอาน้ำมาทิ้งไว้ในกระมังเนาะเพื่อนๆจะเอาน้ำมาทิ้งไว้ในกระมังรากเขาก็จะเดินหากินของเขาเรื่อยเปื่อย เลี้ยงนอกตู้ได้ต้นใหญ่ฟอร์มสวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เพชรพันล้าน รากเดินดีเช่นกันค่ะก็ทิ้งใบเหมือนกัน แต่ว่า เลี้ยงไม่ค่อยจะกัดสีเลย กัดสียากนะคะทุกคน ต้องเลี้ยงในตู้หรือเปล่า เนี่ย พอสักพักหน่อย พอจะเริ่มกัดสีก็ทิ้งใบอย่างเงี้ยเพื่อนๆ แล้วก็มาอยู่จุดเดิมแบบเนี้ย เลี้ยงไม่เคยได้ใบใหญ่ต้นใหญ่เลย แต่เขาสวยนะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็เลยเก็บความสวยงามนะคะ ลูกบอนสีเนาะ ไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยนะคะ มาฝากเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมและสนใจบอนสีของพี่ปุ้ยเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ